ผู้ชายให้ตังค์ผู้หญิงมันเป็นเรื่องน่ารัก มันเป็นเรื่องที่ควรทำ เป็นเรื่องกระชุ่มกระชวยทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอคือวีรบุรุษ สำหรับส้มต้องให้ ยังไงต้องให้บ้าง มีน้อยก็ให้น้อย มีมากก็ให้มาก แสดงน้ำใจมาเป็นผัวเมียกันน่ะ ถ้าไม่มี คือผู้ชายอย่างเงี้ยส้มถึงเกลียดไง ส้มถึงเกลียดไง ที่แบบไม่มีความรับผิดชอบ แต่พอจะสระบึ้มเราคือจัดเลย แต่พอเรื่องอย่างเงี้ยเห็นแก่ตัว จริง ก็เราต้องอยู่แบบ แต่จริง ๆ แล้วส้มถึงบอกว่าผัวเมียกันพูดได้นะว่าฉันไม่ชอบ ทำไมเธอไม่รับผิดชอบเลยอะไรเงี้ย เป็นส้มนะไม่ให้ตังค์กู กูไม่ให้มึงสระบึ้มกูหรอก มึงไปตีเหลียว มึงต้องเสียตังค์อยู่แล้วขั้นต่ำ 1,500 ไม่ให้ ไม่รับผิดชอบก็ไม่ต้องมาได้อะไรจากกู คนเราเรื่องเล็กๆน้อยๆยังทำให้เรากระชุ่มกระชวยจิตไม่ได้ ไม่ต้องมาคาดหวังอะไรในตัวกูทั้งสิ้น คนเราผัวเมียกันมันต้องมียาชูกำลัง เราให้เขา เมียให้ผัว ผัวให้เมียเป็นเรื่องธรรมดามาก ถ้ามึงไม่ให้เลยมึงน่าเกลียดค่ะ น่าเกลียดทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละ เมียบางทีก็ต้องมีสิ่ง โอ้ยเดินกันตรงเนี้ย กูต้องดึงผมออกแล้ว สั่น โทรศัพท์สั่นกันสุดๆเลย คือคนเป็นผัวเมียกันนะ เมียให้ผัว ผัวให้เมีย มันมีอยู่แค่นี้แหละ แบ่งปันกัน มีน้ำใจกัน ถ้าผัวนี่กี่ปีกี่ปีไม่เคยให้อะไร ไม่เคยตอบสนองอะไรเราเลยอ่ะ คือส้มไม่เอาอ่ะ คนอย่างเงี้ย เอามาทำอะไรอ่ะ ส้มไปขายตัวดีกว่า จริง ยังได้อะไรมาบ้าง ยังได้เปลี่ยนรสชาติมั่ง อยู่กับที่เดิมๆ แล้วแถมแม่งไม่อร่อย แล้วก็แถมยังไม่รับผิดชอบอะไร กูก็ไม่ตื่นเต้นอะไรกับมึงอีก อะไรก็ไม่มีอะไรชูกำลังให้กูเลยอะไรเงี้ย
นี่แหละค่ะไลฟ์โค้ชที่จริงใจ
ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลย จะเอาอย่างเดียว แม่งเห็นแก่ตัวไปเปล่า